สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ แล้วก็ FC เบิดสู่ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องไปสู่ทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวอุบลรถไถซิ่งนะครับ เอา มื้อนี้ <laughs> มาแบบหมวกอีโม่งครับ โอ้ย มาเคลมข้าวครับพี่น้อง โอ้ย ฝนก็ยังได้ดอก ฝนดับฝนดีหามพะโลครับ หว่านไว้ละตกแต่มื้อวานยังบ่ทันเซาครับพี่น้อง เท่าเดี๋ยวนี้ยังว่า โอ้ย ผมก็สิเห็นแดดสองมื้อครับ เมื่อวานนี่ก็มาสูบออกเดี๋ยวกลับกล้องให้พี่น้องเบิ่งกัน นี่ครับ ได้สูบออก สูบออกสองเทื่อครับ เบิ่งบาดนี้ ไฮ่บักใหญ่บ่เกิดเลยครับ โอ้ ยอม ปีนี้ดันหว่านข้าวแบบพอดีเลยครับ บ่ได้หว่านเผื่อนะครับ หว่านเอาให้มันพอดีเอาโลด บาดมันละ หม่องเกิดก็เกิดอยู่ครับ แต่ว่าหม่องน้ำมาติ นี่ครับ แถวนี้ก็เกิดอยู่เด้นี่ พอดีครับ ส่ำนี่ ซุมไฮ่อื่นบ่มีปัญหาครับ ทั้งเทิงก็ดีอยู่ ไฮ่นี่มัน โอ้ย มันก็โพดไป ปีกายก็ได้ดำเบิดไฮ่ครับ ปีนี้นี่ถ้าบ่มาเคลมนี่ก็ได้ดำคือกันครับ โอ้ จักสูตรใด เฮ็ดกินยากพะโล้ครับพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันหว่านอยู่ครับ สิเที่ยงล่ะ ฮ้องแต่มาฮอดครับ เคลมอยู่เฮือนอยู่ แล้วก็ขึ้นมานาไก่ ถอดใบมีดออกครับ มาเช้านี่ คู่เทื่อผมปั่นนาผมบ่ค่อยถอดปานใด มันค้านถอดออกถอดเข้า อันนี้ถ้าบ่ถอดก็ลงบ่ได้ครับ ก็เลยจำเป็นก็ต้องถอดใบมีดออกจั่งมา ถ้าซั่นลงไฮ่นาบ่ได้ มันบ่มีทางลงครับ ทางลงมันคาข้าว ไคอยู่ครับ มีฮ่อง ผมก็สูบลงฮ่องไปหั่นแล้วเมื่อวาน ก็ยังแต่นี่ออกจอกหน่อยหนึ่งครับ ถ้าบ่ตกมาใส่อีกก็น่าสิผ่านอยู่ครับ ข้าวก็มาอย่างดี โอ้ย จักแนวใดพี่น้องเอ้ย ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งซี้อยู่บ่ครับ ตกคักตกแน่ มันบ่ทันฮอดยามหว่าน มันก็บ่กล้าหว่านครับ บาดห่ามันแล้ง มันก็คือจั่งมันแล้งโพดนะครับ แถวนี้เพิ่นเคยเฮ็ดช่วงเดือนต้นเดือนมิถุนา เพิ่นก็เฮ็ดช่วงเก่าครับ บาดปีนี้ฝนดันมาต้นเดือนพอดีครับ เฮ็ดบ่ได้บาดนี้ เฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าฝนมันมาเหียดลง ตัวนี้มันเป็นพื้นหินครับ ฝนตกมาใส่แหน่มันก็หุงอุกจุกอยู่นี่บ่บก กะสิหว่านเผื่อไปเลยบาดนี้ ซาวนี่ มันสิตกมาห้ำอีกบ่ ผมก็ยอมมันคือกันเลยเว้ย โอ้ย เมื่อวานหุงเต็มเบิดเลยครับนี่ ผมก็มาสูบออก กะมื้อนี้ก็เลยว่าสิมาปั่น หว่านแล้วก็สิปั่นโลดครับ บ่ได้ว่าอันนั้นค้างเทิง หว่านปั่นถิ่มไว้เลย มันน่าสิเกิดอยู่ เพราะว่ามันได้มาแหละ โพดเหลือให้อีหลีครับ มาแต่ละเทื่อนี่ โอ้ย ไฮ่เทิงก็มีแน่ครับ มันก็บ่เกิดแน่ แต่ว่ามันลดลงบ่ได้ครับ ไฮ่น่ะมันหล่ม ปีกายก็เกือบโกยจัมโบ้ ถ้ามันมีน้ำก็คือลงบ่ได้ครับ ไฮ่มันหล่มแฮง เป็นดินเหลืองๆ ดินสนมครับ อันนั้นนาเฒ่า พ่อเฒ่าน้อย พ่อเฒ่าใหญ่ พ่อเฒ่าใหญ่ อยู่นำกัน หว่านถี่ยิบเลยครับ ลูกเขยลาวมาเฮ็ดปีนี้ บ้า ดีคัก นี่แหละมันจะบ่ได้สามพี่น้อง ของผมตีนี่ โอ้ย สูตรได้ ซ้ำทั่วไฮ่ครับพี่น้องนี่ กะหว่านเอาเข้ามาเคิ่งสอบครับ ก็สิใส่เบิดไปเลยแหละ มันจั่งบ่ยาก ก็สิปั่น แล้วก็สิเมือครับ หน้างานถ่ายคลิปก็มีอยู่ครับ เพิ่นลองโบใหม่ แต่ว่าก็เวียกเจ้าของบ่แล้วก็บ่อยากไปครับ เวียกเจ้าของแล้วมันก็เป็นตาไปอยู่ แต่ว่าเวียกบ่แล้วมันก็ทรงบ่คือครับ คันไปก็ได้ เลยว่าเฮ็ดเวียกมันแล้วซะก่อน รถก็ได้ ปีนี้เข้าปีที่ 3 ครับ ได้จักชั่วโมง 375 ชั่วโมง กะน่าสิลงนา ปีหน้าสิได้เปลี่ยนน้ำมันไฮครับ แต่ว่าน้ำมันเครื่องสิเปลี่ยนออกอยู่ เดี๋ยวแล้วงานก่อน มันหนืดแฮงครับ น้ำมันเครื่องเหนียวตุ้ยๆ เลย เพราะว่ามันสิได้เฮ็ดปั่นสวนแหน่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่ เดี๋ยวถ้างานเบิดครับ จั่งสิ อันนี้ งานเบิดก็จั่งสิเปลี่ยนออก เดี๋ยวแล้วนานี่แหละครับ เปลี่ยนออกแล้วก็สิสบายแล้วบัด จอดอย่างเดียว สายจอดครับ โอ้ย มาขานแท้เนาะหันนี่เนาะ ไคเด้บ่แม่นมาดำ ถ้ามาดำนี่แฮงสิขานหลายครับพี่น้อง แต่สมัยแต่กี้ก็ดำอยู่ คุมื้อนี้มัน โอ้ย เว้าเรื่องดำนาละขานโลดหันนี่ ทางอื่นพี่น้องหว่านกันเบิดแล้วบ่น้อ อันนี้นาแถวบ้านยูทูบเบอร์ชื่อดังครับ เสี่ยเบียวบน นาใกล้บ้านเพิ่นครับ โอ้ย ถ้าแม่นไผอยู่แถวบ้านยางสักมาหาหนองแฝกนี่ก็สิคุ้นเคยเส้นทางนี้อยู่ครับ ผมจ้างว่าสิจ้างเสี่ยเบียร์มาปั่นนี่ย่านจัก 2,000 บ่เอาว่าซั่นว่า โอ้ ไปถ่ายคลิปได้เงินหลายกว่าเพิ่นว่า บ้า ได้เอารถขึ้นมาปั่นเองครับ เอารถขึ้นมาเองมันก็บ่ได้ยากอิหยังมากมายดอกครับ ของแนวเจ้าของก็ขึ้นมาอยู่ การแล้วนี่ก็น่าสิได้ยังนาเฮือนอีกอยู่ครับ ประมาณหม่องออกจอกเอกแจกบานนี่บ่ได้เป็นงานแนวนี้ เป็นหม่องเป็นหม่องไป ก็สิม่วนลงไปปั่นเอาครับ แล้วก็สิล้าง ล้างออกดีๆ ก็สิจอด ไถแต่สวนบัดนี้ เฮ็ดนาปีละเล็กละน้อย โอ้ย จักสูตรสิได้บุครับ แดดคือจั่งน่าสิฝนหนีแหละครับ เพราะว่ามันลมอันนี้มาแหละ บ่คิดพ้อช่วงบางหันบ่ ขี้ฟ้าก้อนท่ออิหยังนี่ก็ตก ผมละยอม มื้อนั้นผมก็สูบแล้วเด้ครับ มื้อว่าสิมาหว่านมื้อรุ่น สูบแล้วหันเมือหัน ฝนฮีดมาบาดนี้เต็มจ้อมบ่อมคือเก่า โอ้ย กูนี่ยอมมัน จ่มให้ฮอดเทวดาเลยครับ บ่เบิ่งนี่หยัง แทนที่สิเว้นไว้แหน่ หม่องคนสูบออก ปานบ่มีตาเนี่ยลงมา ผมก็ว่า เว้นไว้จักหน่อยนะ ตกก็ตกไปติหม่องอื่น ไฮ่อื่น ไฮ่ข้าวเกิดแล้วก็ไปตกบ่เป็นบ่ ผมก็ว่าจั่งซี้ตั๊ว สิเครียดบ่จักแล้วบาด เฮาก็แปนไปรวยตั๊ว ว่าแล้วอย่าเก่ง มาผู้เดียวครับมื้อนี้ พ่อเฒ่าบ่ได้มาหว่านให้ ก็เอาข้าวใส่ท้ายรถขึ้นมา ก็หว่านเล่นหว่านหัว วีเล่นวีหัวนี่ครับ เสียงรถไถบ่ได้ยินแล้วครับ มิดล่ะ ก็มีอืดๆ อีดๆ แหน่นะเทิงเพิ่นแถวนี่ อ้อมแอ้มแถวนี่มีอยู่ ของบ่หลายเสียง ซ่ามาคู่เทื่อน่ะ โอ้ย ดังเสียงกันอยู่ครับ ก็จบเสร็จสมบูรณ์ หน้าท่งนี่ก็จักสิเป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง มันสิเกิดหรือบ่เกิดก็น่าสิหว่านเทื่อสุดท้ายแล้วครับ ถ้าบ่เกิดก็ดำทนตั๊ว จักสิว่าจั่งใดเนาะ ของแนวมันบ่เกิด โอ้โห ของพี่น้องหว่านแล้วเบิดแล้วครับ โอ้ ดังอืดๆ อยู่ทางพุ้นคันหนึ่งครับ ทางพุ้นไกลๆ เติบ แล้วก็ทางพี้คันหนึ่ง น่าจะเป็นแถว 50 ทางพี้ฟังเสียง เอาไว้จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง มาเว้าพอให้เซาคิดฮอดพี่น้องนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาพี่น้องไปส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับผม